วันนี้เราพาทุกคนเนี่ยมากินบุฟเฟ่โอโทโร่นะครับในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีแซลมอน top ตรงนี้มาด้วย อันนี้เป็นวากิวย่างใบโอบะ อันนี้คือเมนูเนกิโทโร่ สวัสดีครับ คุณอยู่กับ Channel ลายแทงช่องของคนชอบกินกับผมโอนะฮะ วันนี้เราพาทุกคนเนี่ยมากินบุฟเฟ่โอโทโร่นะครับในราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท สุทธินั่นเองจองผ่าน Hungry Hub นะฮะ ที่ร้าน Penguin Eat Shabu แล้วก็ที่นี่เขามีสาขาเดียวที่มีโปรโมชั่นนี้นะปัจจุบันนะครับ ก็คือสาขาสะพานควาย หรือจะเรียกว่าสาขาอารีก็ได้นะครับ ก็คือที่เดียวกันนั่นเองนะฮะ ตามพิกัดมาได้เลย ต้องจองก่อนนะครับผ่าน Hungry Hub เท่านั้นแล้วโปรนี้ หนึ่งหกเก้าเก้าสามารถกินได้ไม่อั้นในระยะเวลาทั้งหมดเนี่ยหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะครับ สามารถมากินเริ่มต้นได้แค่หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับ คือมากกว่านั้นได้นะฮะ แต่ว่าหนึ่งคนก็หลับเช่นกัน คลิปนี้เป็นคลิปสปอนเซอร์นะครับ ไม่ใช่จากร้านนะครับ แต่เป็นจาก Hungry Hub นั่นเอง แต่สิ่งสำคัญสำหรับ Channel ลายแทงก็คือเราจะไม่รีวิวว่ามันอร่อยไม่อร่อยใช่ไหมแต่เราจะรีวิวตามความรู้สึกที่เราได้สัมผัสตามเกรดตามคุณภาพของวัตถุดิบที่เราได้รับในวันนี้พร้อมๆกับแขกท่านอื่นในร้านที่มากินแบบเดียวกันกับที่ไม่ได้เป็นรีวิวนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะได้เห็นว่าข้อมูลที่ผมได้กินมากินวันนี้ เวลาคนตามมาเนี่ยจะเป็นแบบไหนนะครับ ตอนนี้กำลังสั่งอาหารเพิ่มเติมอยู่นะครับ ตอนเมื่อกี้เราสั่งล็อตแรกไปแล้วนะครับ วันนี้มีน้องเมย์มาด้วยนะครับ ก็กำลังสั่งน้ำที่นี่นะครับ เราจะไม่ต้องลุกไปตรงไหนเลย แล้วก็ service ของที่นี่นะครับเขาจะมีฉากกั้นที่โต๊ะด้วย แล้วก็ระหว่างมีการเปลี่ยนแขกที่โต๊ะเนี่ยพนักงานก็จะมาทำความสะอาดโต๊ะตรงนี้ ที่จอดรถนะครับเขาจะเหมือนกับเป็นที่จอดข้างๆโรงแรมแบบนี้ก็คือสามารถจอดได้เลยนะครับ มีแอลกอฮอล์ล้างมือให้ที่โต๊ะด้วย มีกระดาษทิชชู่ มีโชยุ มีพอนสึซอส มีอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ แล้วก็เป็นแบบนี้ คือที่เนี่ยปกติเขาจะเป็นร้านชาบูใช่ไหมที่มีซูชิด้วยนะครับ ถ้าโปรเนี้ยต้องจองมาเท่านั้นที่มากินเป็นซูชิพรีเมียมแบบเรา นอกนั้นเนี่ยก็จะเป็นเมนูปกติของทางร้าน ลักษณะการที่เขามาเสิร์ฟอุปกรณ์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แม้กระทั่งหลอดก็จะอยู่ในอันนี้ด้วย ตะเกียบจะเป็นตะเกียบแบบฉีกแบบนี้ เวลาที่เราจองนะครับ ถ้าสมมติกดผ่านลิงก์ที่เราจะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ ใต้คลิปเนี่ยกดไอ้ตรง description ที่มันเลยชื่อคลิปด้านล่างแล้วมันมีลูกศรลงนะฮะ ถ้าดูในมือถือเนี่ยจะมาตรงนี้นะครับ แล้วเลือกดีลดีๆนะ เขาจะเขียนว่าสาขาอารีนะครับ ไม่งั้นที่อื่นเนี่ยจะไม่มีแบบนี้นะฮะเขายังมีเมนูที่เป็น Delivery อยู่ในช่วงนี้ก็สามารถสั่งเป็นเซตแบบนี้ได้ตรงแถบสีม่วง แต่ว่าถ้าเป็นมาทานที่ร้านเนี่ยจะเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งหกเก้าเก้า ตรงนี้นะฮะ เราสามารถกดดูเมนูนี้ได้รอบแรกจะเริ่มตั้งแต่เที่ยงนะครับไปจนสุดท้ายที่สามารถจองได้คือ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ นั่นเองนะฮะ เราก็สามารถดูเมนูได้ตรงนี้อาจจะไม่ได้มีรูปนะฮะ อาจจะต้องจินตนาการเอาเอง แต่เดี๋ยวเราจะถ่ายจากเล่มเมนูของทางร้านให้ กี่คนกี่คนวันที่วันเท่าไหร่ก็เลือกเอาเลย นี่อันนี้เป็นเล่มเมนูนะครับเขาทำสวยงามแล้วก็จริงจังเลยนะครับ ก็เป็นภาพประกอบที่บอกเลยว่าดูดี มากๆเลยนะฮะตรงนี้นะครับพรีเมียมมากุโระเซตเนี่ยเราสามารถสั่งแบบนี้เขาจะมาเป็นเซตสามคำอากามิชูโทโร่แล้วก็โทโร่นะครับแล้วก็จะเป็นซุกี้หม้อร้อนเป็นคาโกชิมะวากิว เอ สี่ เอาจริงๆนะเอาแค่ดูเมนูก่อนยังไม่ได้ดูคุณภาพอาหารคือยังบอกไม่ถูกแต่ว่า หนึ่งหกเก้าเก้า แล้วได้คุณภาพอาหารที่ได้กินเนื้อ เอ สี่ ได้กินโอโทโร่ขนาดนี้เมนูคุ้มมากแล้วก็โฟกราสเต็กนะครับก็มาเสิร์ฟเป็นสเต็กแบบนี้แล้วก็เป็นแฮมเบอร์กวากิวโฟกราอันนี้เขาจะขึ้นต้นด้วยเมนูพรีเมียมหนึ่งหกเก้าเก้าก่อนนะครับคาโกชิมะวากิว เอ สี่ อันนี้ก็จะเป็นซูชิเดี๋ยวมาดูไซส์ข้าวกันมันปูคานิมิโซะทอง tuna สับวากิวเนกิโทโร่เลเวอร์นะครับโอเชียนทาวเวอร์อันนี้ก็คือเมนูในหมวดพรีเมียมหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นแพ็กเกจเก้าเก้าเก้าเน็ตซึ่งสามารถเลือกสองเมนูพิเศษหนึ่งรายการต่อหนึ่งท่านซึ่งเป็นเมนูที่อยู่ในหนึ่งหกเก้าเก้าแหละนอกนั้นก็คือสามารถสั่งได้ไม่อั้นสมมติเราอยากกินซุกี้ด้วยแล้วอยากกินพรีเมียมซูชิแบบนี้ด้วยเราก็สามารถจองแบบนี้ได้แล้วก็มากินเป็นซุกี้แบบนี้นั่นเองเขาจะมาเป็นนาเบะเป็นหม้อเล็กๆพนักงานบอกว่าจะมีเนื้อมาเนี่ยประมาณสี่ชิ้นแบบนี้แล้วก็มีเซตผักหม้อจะไม่ใหญ่มากเขาทำมือประมาณนี้วันนี้ไม่รู้ว่าจะอิ่มก่อนหรือเปล่านะฮะแล้วก็จะมีซูชิต่างๆนะครับก็มีฟัวกราตรงนี้ด้วยหลากหลายแบบนี้เลยตอนนี้น้ำลายไหลแล้วแล้วก็เป็นวากิวย่างไบโอบะวากิวซูชิแบบนี้แล้วจะเป็นซาชิมินะครับก็จะเป็นพื้นฐานมี tuna มีแซลมอนมีฮามาจิก็ไม่พื้นฐานเท่าไหร่นะคือมีฮามาจิด้วยเนี่ยก็เป็นพรีเมียมเลยนะแล้วก็มีกุ้งเอ่อน่าจะเป็นโบตันเอบิมีหอยปีกนกด้วยมีอะไรนะโฮตาเตะนะครับโอ้สมองเพิ่งฉีดแอสตราเข็มสองมาเมื่อประมาณสี่วันที่แล้วนะครับก็สมองจะทำงานช้าๆหน่อยแล้วก็มีหอยนางรมซาชิมิหอยปีกนกไข่หวานย่างด้วยแล้วก็โรถ้าสั่งเป็นโรหรือมากิพวกนี้ถ้าเป็นโรพวกนี้หนึ่งที่จะมาสี่นะครับก็คือมาตามภาพเลยแต่ถ้าเป็นซูชิหนึ่งที่จะมาหนึ่งแล้วก็จะมีเมนูเป็น appetizer อาหารทานเล่นประเภทนี้แล้วก็จะมีสลัดอ่าคล้ายๆยำคล้ายๆสลัดต่างๆแล้วก็จะเป็นดงบุหรี่พวกนี้นะแล้วก็จะมีของหวานด้วยตรงนี้นะฮะเครื่องดื่มรวมเข้าไปแล้วในบุฟเฟ่สำหรับใครที่ออกมากินข้างนอกในช่วงนี้นะครับก็ต่อให้เราได้ฉีดวัคซีนกันเรียบร้อยแล้วสองเข็มแต่อย่าลืมนะครับวัคซีนเนี่ยเป็นแค่การป้องกันการป่วยหนักเข้าโรงพยาบาลเรายังต้องคงป้องกันดีๆนะครับการพกแอลกอฮอล์การฉีดพื้นผิวส่วนตัวก็จะพยายามเลือกร้านที่จะมีการสัมผัสร่วมกับคนอื่นให้น้อยที่สุดนั่นเองนะครับอันนี้นะครับจะเป็นตะเกียบแบบฉีกอย่างที่บอกนะฮะฉีกมาเปาะนะครับอาหารมาเสิร์ฟเร็วนะครับอุปกรณ์การกินนะครับเนื่องจากเป็นร้านชาบูนะเขาจะมี default มาเป็นค่าเริ่มต้นนะมีเป็นแบบนี้มาแล้วก็วาซาบิก้อนเบอร์เรอร์เลยเดี๋ยวชิมวาซาบิก่อนนะฮะเป็นรายการที่ชิมให้แม้ทั้งวาซาบินะฮะเผ็ดบุรี แล้วขึ้นจมูกค่อนข้างแรงรสชาติรุนแรงนะครับสั่งน้ำเปล่าในบุฟเฟ่ต์นะครับน้ำจะมาเป็นอควาฟิน่าแบบนี้นะฮะอาหารมาเสิร์ฟแล้วนะครับอย่างแรกเลยนะฮะก็เอาอันนี้ก่อนเลยกันอันนี้จะเป็นหอยนางรมซาชิมินั่นเองนะครับจะเป็นลักษณะหอยนางรมญี่ปุ่นตัวใหญ่แบบนี้เลยนะครับดูไซส์จากมือเรานี้ได้ดูจากช้อนหรือดูจากความยาวตะเกียบตรงนี้แล้วลองเทียบดูนะฮะเขาจะมาบนน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็มีแซลมอน top ตรงนี้มาด้วยอ้อยน้ำลายไหลเป็นกันไหมเวลาเห็นของที่แบบเหมือนจะเปรี้ยวๆแล้วก็มีน้ำจิ้มโดยเฉพาะน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยน้ำลายไหลนะเวลาดู นุ่มเด้งละมุนหอยนางรมเนี่ยเด้งปกติหอยนางรมญี่ปุ่นเขาจะมีกลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของหอยนางรมซึ่งเด่นชัดกว่าหอยนางรมไทยคนที่ชอบกินหอยนางรมสุราษฎร์อารมณ์ประมาณนี้จะไม่มีแต่ว่าหอยนางรมญี่ปุ่นหอยนางรมเกาหลี เขาจะมีกลิ่นแบบนี้ด้วยเขามีอิคุระที่ใส่มาด้วยนะครับตรงนี้หอยนางรมจะเด้งนุ่มแล้วก็ลื่นนะครับตัวแซลมอนเนี่ยจะเพิ่มความเด้งแล้วก็มันขึ้นมาน้ำจิ้มซีฟู้ดเนี่ยความเปรี้ยวไม่ได้ออกมาแซ่บมากแต่มันจะเป็นความเผ็ดขึ้นมาที่ชัดเจนแล้วมันก็จะตัดกลิ่นของหอยนางรมออกไปได้เยอะพอสมควรแล้วก็มีอิคุระให้รู้สึกแตกเปาะๆในปากด้วยนิดนึงนะฮะแต่รสชาติของอิคุระอาจจะไม่ได้ออกเยอะเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือแซลมอนเอ็นกาวะ roll นะครับคือต้องบอกงี้ครับไซส์ข้าวแต่ละอย่างคือเขาทำมาเป็นไซส์ที่เป็นร้าน à la carte ทั่วไปเลยนะฮะคือเหมือนกับเป็นร้านซูชิพรีเมียมปกตินี่แล้วก็จะมีแป้งเทมปุระตรงนี้มาด้วยนะครับทอดมาเพิ่มความ crispy เอ็นกาวะก็ให้เยอะมากนะครับถึงแม้ข้าวแล้วก็เครื่องข้างในเนี่ยจะเป็นไซส์ปกติแต่เขาจะให้หน้ามาคือล้นมากเลยนะเห็นไหมแซลมอนพาดมาฝั่งนี้นะครับข้างในเนี่ยเป็นแตงกวาบ้าไข่หวานแล้วก็ปูอัดราดซอสมาด้วยมายองเนสแล้วซอสดำๆแล้วก็ด้านบนน่าจะเป็นโทบิโกะนะครับดูจากเม็ดที่ใหญ่อยู่ เอ็นกาวะค่อนข้างลุยขาดง่ายแต่ความหอมความมันขึ้นมาแล้วมีความมันของแซลมอนตัวซอสเนี่ยมีความครีมมีความครีมเค็มอ่อนๆนะฮะแต่หวานจะนำมาแล้วก็มีความ crispy ของเนี้ยมาเสริมเพื่อทำให้รสสัมผัสเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเพราะตรงนี้มันจะมีความนุ่มตรงนี้เวลากินเอามาแปะๆตรงนี้ด้วยอันนี้เป็นคานิมิโซะนะฮะมันปูปรุงรสใช้ช้อนแล้วกันนี้ก็จะมาเป็นอ๋อด้านบนมีกุ้งนี้ด้วยแล้วก็อิคุระให้มานี่แบบเยอะนะครับการวางการจัดนี่สวยงามพรีเมียมโอ้ข้างล่างมีข้าวด้วยนะฮะข้าวก็ไซส์แบบจุ๋มจิ๋มนะฮะไม่ได้แบบเยอะมาก ความมันปูขึ้นมาโอ้ มันมากรสชาติเป็นเค็มอ่อนๆสัมผัสของข้าวข้าวไม่ได้เยอะเกินไปข้าวเรียงเม็ดสวยดีแล้วก็มันเป็นความเนียนนุ่มหอมมันปูขึ้นมาเยอะรสชาติหลักๆจะเป็นเค็มอ่อนๆนะครับความอิคุระความแตกเปาะกับความกุ้งหวานที่ใส่มาด้านบนตรงนี้อาจจะไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะฮะ อันนี้เป็นวากิวย่างใบโอบะน้องเมย์กำลังบอกว่านี่ไม่ใช่เมนูวากิวย่างใบโอบะแต่เป็นเมนูวากิวย่างใบโอบะเอ้าเมื่อกี้บอกคนละอัน ย่างมาให้แล้วนะครับเขามีโรยไอ้นี่มาด้วยอ่ะเพื่อคือเวลาที่เขาโรยแป้งเทมปุระทอดกรอบเนี้ยมาเนี่ยเพื่อทำให้รสสัมผัสมันมีความกรอบเพิ่มขึ้นนะฮะเขาย่างมาได้สีความสุกนี่ค่อนข้างดีนะปานกลางคือแบบไม่ได้สุกมากเออถ้าใครอยากได้สุกๆก็บอกพนักงานเข้าไปได้นะครับว่าขอสุกๆเพราะว่าเราไม่ได้มาย่างเองเนาะแต่ว่าแบบนี้ก็ดีไม่ต้องจัดการเตามากเท่าไหร่นะฮะโอ้นะฮะ อืมเนื้อนุ่มมากหอมหอมมีกลิ่นนิดนึงแต่รสชาติเนี่ยมันจะไม่ได้โทนหวานโทนเดียวมันเลยไม่ได้เลี่ยนมันมีความกรอบของแป้งทอดตรงนี้มาด้วยรสชาติอาจจะมีเปรี้ยวขึ้นมาตัดแซมขึ้นมาด้วยอันนี้จะเป็นซูชิที่เราสั่งมานะฮะอันนี้ก็เริ่มจากซูชิฟัวกราก่อนนะครับข้าวจะเป็นไซส์ปกติแบบนี้นะฮะเป็นไซส์ซูชิฟัวกรานี่ให้มาอย่างหนาเลยนะครับด้านบนราดมันด้วยมายองเนสแล้วก็คาเวียร์ด้วยนิดนึง โฟกราหั่นหนาก็จริงแต่ทำความสุกได้ดี ข้าวก้อนนี้จะค่อนข้างจับตัวกันแน่น มีความเละนิดนึงในข้าว ไม่ได้ถึงกับเรียงเม็ดสวยเท่าไหร่ แต่โฟกราเนี่ยความสุกทำได้ดีถึงข้างใน แล้วกลิ่นของโฟกราเนี่ยหอมซอสมีความหวานเค็มขึ้นมาหนักปานกลางนะครับ ไม่ได้หนักมาก แต่โดยรวมแล้วเป็นโฟกราที่ให้สัมผัสได้หอมหวานดีนะครับ อันนี้เป็นเอ็นกาวะนะฮะก็ให้เอ็นกาวะมาค่อนข้างยาวเลย แต่เอ็นกาวะเขาจะค่อนข้างนุ่มแล้วก็ละลายไปเลยนะครับค่อนข้างละลายแต่ไม่ถึงกับขาดออกมา มีความหอมของเอ็นกาวะขึ้นมานิดหนึ่งนะครับข้าวลักษณะ base ของเขาน่าจะเป็นหวานอ่อนๆนะครับไม่ได้มีรสชาติมากเท่าไหร่ อันนี้เป็นอิคุระที่นี่ใช้อิคุระเม็ดใหญ่นะครับไม่ได้ใช้แบบเม็ดเล็ก ๆ เลยนะฮะ อิคุระรสชาติดีเค็มเปรี้ยวขึ้นมาใกล้เคียงกันแล้วมัน balance กับข้าวดีปริมาณข้าวกับปริมาณอิคุระเนี่ยถือว่าให้มาในปริมาณที่เหมาะสมกันดังนั้นรสชาติโอเค balance เนกิโทโร่นะครับก็คือ tuna สับแต่เขาจะใช้ส่วนที่เป็นอากามิเป็นส่วนใหญ่ในการสับแล้วก็สูงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับข้าวถึงประมาณนี้ตรงที่นิ้วโป้งเราจิกเข้าไปนะครับก็ประมาณไซส์ซูชิอันอื่นปกติ นุ่มๆเย็นๆเปรี้ยวอ่อนๆนะครับเย็นเนี่ยแต่ไม่ได้เป็นเกล็ดน้ำแข็งนะคือนุ่ม defrost มาคือละลายน้ำแข็งได้ดีแล้วมีมีความพอมันสับอะเนาะมันมันไม่ถึงกับสับละเอียดแต่มันหั่นเป็นเต๋าอะมันเลยมีความนุ่มอยู่อันนี้คือเนกิโฟกรากุงคังผมไม่แน่ใจว่าชื่อเมนูถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าแต่ว่าเนกิคืออะไรประมาณที่ที่มีการสับแบบนี้นะฮะแล้วก็โฟกราแล้วก็กุงคังก็คือลักษณะของซูชิที่เป็นการห่อสาหร่ายโดยรอบข้าวแบบนี้นะฮะ หอมซอสหนักมากแต่ข้าวข้าวร้อนนี้อาจจะค่อนข้างเละนิดนึงไม่ได้เรียงเม็ดซอสหวานนำตามด้วยเค็มกลิ่นโฟกราหอมขึ้นมาชัดความโฟกราดีฮะทีนี้มาดูที่ไฮไลท์แล้วกันนะครับโอโทโร่ไม่อั้นนะครับสั่งมาเป็นเซตแบบนี้คือเขาจะมาเป็นเซตแบบนี้ไม่ได้มีโอโทโร่อย่างเดียวนะมาเริ่มจากปลาที่มีความมันน้อยที่สุดก่อนซึ่งกินโฟกราไปแล้วนะข้าวอืมข้าววันนี้ไม่ได้ใช้ข้าวธรรมดาแต่ทำเป็นข้าวซูชิที่มีการปรุงมาแบบนี้นะครับเมื่อกี้เห็นแวบๆเลยลองลองพลิกดูชัดเจนมากเป็นข้าวที่ใช้น้ำส้มสีน้ำตาลเขาเรียกน้ำส้มแดงน้ำส้มตาลไม่แน่ใจนะจำไม่ได้แล้วเราชิมแบบไม่จิ้มเลยนะครับเพื่อดูว่าเขาปรุงอะไรมาบ้าง เนื้อปลานุ่มมีความเปรี้ยวอ่อนๆข้าวอันนี้เรียงเม็ดดีสวยเนื้อปลาเนี่ยมันมันไม่เหมือนกับอากามิซึเกะที่เนื้อปลาด้านนอกมันจะเป็นเจลลี่แต่อันเนี้ยมันจะมีความสากลิ้นของเนื้อปลาแต่ไม่ได้เป็นถึงกับไม่ได้เป็นเส้นๆนะฮะแล้วก็ชูโทโร่กับโอโทโร่ที่มีความคล้ายกันมากๆเดาว่านี้น่าเป็นชูแล้วก็โอโทโร่คืออากามิเนี่ยส่วนที่เรากินไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันจะเป็นส่วนของปลา tuna ที่มีเยอะสุดของตัวซึ่งมันเป็นส่วนที่มีไม่มีมันเลยนะครับเป็นเนื้อ lean ๆที่ไม่มีไม่แทบคือไม่มีไขมันเลยนะครับเป็น lean เลยแล้วก็ชูโทโร่จะเป็นส่วนที่มีไขมันปานกลางของปลา tuna แล้วก็ส่วนโอโทโร่จะเป็นส่วนที่มีไขมันเยอะที่สุดอันนี้ดูค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะฮะมาดูกันรสชาติจะเป็นอย่างไรบ้างนะฮะเขาจะ top มาด้วยวาซาบิดอง นุ่มหอมมีความหอมมันของปลา tuna ขึ้นมาด้านนอกเนี่ยความสากหายไปมีความเป็นเจลลี่มากขึ้นเคี้ยวไปข้างในเจอผังผืดเส้นหนึ่งแต่ว่าไม่ได้เหนียวนะฮะรสชาติดีครับโซนี้โอโทโร่นะครับนี่ด้านบนจะ top มาด้วยคาเวียร์นะครับเพิ่มความพรีเมียมมากกว่าวาซาบิดองนะฮะ นุ่มใกล้เคียงกันแต่นุ่มมากกว่าหอมใกล้เคียงกันกับชูโทโร่ปลามีความเปรี้ยวอ่อนๆนิดนึงไม่แน่ใจว่ามาจากข้าวด้วยหรือเปล่าความมันฉีดไปในปากคือไม่ได้ถึงกับละลายมากแต่ต้องใช้ฟันสะกิดนิดนึงความมันความหอมจะถูกฉีดกระจายเข้าไปในปากอันนี้คือเมื่อกี้อยากให้ดูอีกทีตอนที่หยิบเข้ามาอย่างเท่ฟุ๊บมานะเพื่ออะไรนะครับคนดูบอกเพื่ออะไรนะอันนี้เป็นโฮตาเตะนะครับคือให้มาแบบใหญ่เลยนะครับตัวใหญ่เลยนะครับคือบอกเลยว่าการที่เราจะจองเซตนี้มากินเนี่ยอยากให้เราจินตนาการเลยว่าเป็นเหมือนกับการที่เรามากิน à la carte คือการกินแบบเป็นคำแบบปกติซึ่งตามไซส์ในร้าน à la carte อย่าไปคาดหวังว่าร้านบุฟเฟ่จะต้องทำเป็นอันเล็กทุกคนแล้วแบบมันไม่ใช่ใจไม่ใจอะใจไม่ใจมันอยู่ที่ส่วนหนึ่งนะวัตถุดิบถ้าร้านเลือกวัตถุดิบให้ดีแล้วราคาสมเหตุสมผลมาแบบนี้เฮ้ยส่วนตัวสำหรับผมผมถือว่าดี โฮเตะหวานหวานมากเด้งปานกลางนุ่มละมุนกลิ่นหอมหวานแบบอาหารทะเลความความหวานขึ้นมาชัดมากไม่แน่ใจว่าด้วยความวาซาบิดองมันขับรสชาติออกมาเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่าอันนี้คือเมนูเนกิโทโร่เนกิโทโร่เนี่ยจะอยู่ในพรีเมียมหนึ่งหกเก้าเก้านะครับเออผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าพรีเมียมหรือเปล่าแต่ว่าในราคาสูงสุดหนึ่งหกเก้าเก้าแต่ว่าอันที่ที่เรากินเข้าไปไม่ใช่เนกิโทโร่เป็นกุงคังเนกิมากุโระนะครับก็คือเป็นปลาส่วนธรรมดาสับแต่ว่าอันเนี้ยเขาจะใช้ส่วนที่เป็นมีความมันเยอะขึ้นเห็นไหมในการสับแล้วปรุงมาด้านบนคือต้นหอมป่ะต้นหอมซอยป่ะสลายตรงกลางนิ่มนะครับตรงนี้มีความเหมือนกับกรอบๆนิดนึงนะครับจับจับสัมผัส เย็นๆเบาๆฉับละลายในปากเอาการเอามาสับเนี่ยมันเพิ่มดีกรีความละลายขึ้นมาชัดเจนมากเลยละมุนหอมแล้วก็มีสัมผัสสบๆค่อนไปทางกรอบแต่ไม่ได้กรอบสุดของสาหร่ายด้วยนิดนึงต้นหอมซอยอ่ะเขาใส่ไปนิดเดียวเองนะแต่ว่ามันเพิ่มความสดชื่นแล้วก็ตัดเลี่ยนให้กับคำนี้ได้ดีอิคุระหรือเปล่าไม่แน่ใจที่เป็นสิ่งที่ส่งรสเปรี้ยวอ่อนๆขึ้นมาอันนี้คือกุ้งหวานโฟกราอุ้ยเป็นซูชินะฮะ สามารถดีกุ้งนุ่มนอกกรอบในมันมีความหอมของกุ้งหวานกุ้งโบตันน่าจะเป็นกุ้งโบตันหรือกุ้งหวานใช่กุ้งหวานจะเล็กกว่านี้แต่ว่าเนี้ยมันมีความหอมคล้ายๆหอมมันกุ้งขึ้นมาแล้วมันผสมกับความหอมของโฟกราคำนี้เล่นกับความหอมเยอะมากส่วนนี้อันนี้คือวากิวเนกิโทโร่เลเวอร์นะครับอันนี้อยู่ในพรีเมียมสิ่งที่ต่างกันระหว่างเซตหนึ่งหกเก้าเก้ากับเซตเก้าเก้าเก้าอีกอย่างหนึ่งไม่ใช่แค่หน้านะครับแต่คือข้าวซูชิก็ต่างกันด้วยนะครับเป็นวากิวที่พับมาสองชั้นนะฮะหั่นบางพับสองชั้นนะฮะแล้วก็เป็นเนกิโทโร่สับแล้วก็ top ด้วยคาเวียร์เอาจริงนะแค่ดูภาพก็พกโคตรพรีเมียมแบบเวอร์เวอร์แล้วอะถ้าไปสั่งคำนี้ไป à la carte น่าจะประมาณสองร้อยปลายๆสามร้อยได้ พอเราพลิกลงสัมผัสแรกความเปรี้ยวเข้าปากมาก่อนหลังนั้นจะเป็นความหวานของซอสที่อยู่บนเนื้อเนกิโทโร่ด้านบนน่ะมันเพิ่มมันเป็นตัวเพิ่มความมันเพิ่มขึ้นมาคือรสชาติของเนกิโทโร่ไม่ได้ออกแต่เป็นเป็นความมันความหอมที่เพิ่มมาความหอมของเนื้อจะชนะทุกสิ่งความหอมจะชนะทุกสิ่งเนื้อจะเป็นความนุ่มแบบมีให้เคี้ยวด้วยนะครับอันนี้อันนึงอันนี้จะเป็นของน้องเมย์สั่งมาแล้วอันนี้จะเป็น Ocean Tower นะครับด้านล่างจะเป็นโบตันเอบิ top ด้วยโฮโตเตะแล้วก็เนกิโทโร่อ่ะเชิญเลยครับ
จะบอกว่าคือแค่เห็นขนาดก็คือกลัวแล้วเพราะว่าใหญ่มาก หมดไหมคำเดียวหาท่าก่อน มุมไหนดีวะ
หมด สมองกำลังทำงานอยู่ ดูดิควันขึ้นแล้ว <laughs> อยากให้ดูในกล้องควันขึ้นควันขึ้นเต็มหมด <laughs> เหมือนหัวน้องเมย์ควันขึ้น สมอง overload
มันคำใหญ่มากเลยอะคำนี้เมย์ว่าเขาเล่นกับ texture ที่มันมีความนุ่ม กุ้งก็นุ่มโฮตาเตะก็นุ่ม แล้วก็ด้านบนเป็น tuna สับใช่ป่ะคะ ก็นุ่มเหมือนกัน มันกลายเป็นนุ่มนุ่มนุ่มสามชั้น ส่วนรสชาติอะส่วนตัวรู้สึกว่ามันไม่ได้มีรสชาติที่โดดเด่นอะไร เพราะว่ามันมีแต่ตัวที่มันมีความเล่น texture อะแล้วก็แบบไม่ได้ไม่ได้มีรสชาติมาก ออกไปทางจืดแล้วอมหวานนิดๆ เออ แต่ว่าแบบมีความนุ่มของการเคี้ยวตลอดเวลา
อันนี้คือทาโกะวาซาบินะครับ top มาด้วยวาซาบิดองอีกขั้นหนึ่งนะฮะ เอาให้รสชาติ peak ๆกันไปเลย แล้วก็มีนี่เขามีอีบิโกะโรยมาด้วยนิดนึงนะ เย็นๆ กรุบหนึบเค็มมีกลิ่นวาซาบิขึ้นมาอ่อนๆ มันเป็นอะไรที่แบบกินเพลินนะแต่เค็ม กรุบมาก นี่นาเบะจะมาแบบนี้นะครับ นี่แอบเปิดฝาดูนะครับ ไฟนี่รุนแรงมากนะครับ เราต้องถ่ายรูปสวยๆก่อนมันสุกนะฮะ แต่ยังปิดแล้วนะ ระหว่างรอน้องนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ อันนี้คือซูชิเนื้อวากิว เอ สี่ เอ สี่ ไม่ต้องแซวนะ ในคอมเมนต์หรือจะแซวก็ไม่ว่าแหละ ก็คือส่วนใหญ่คนจะชอบมาคอมเมนต์ว่าบางเท่ากระดาษ เอ สี่ ก็เนื้อก็ควรบางมันถึงจะได้นุ่มสลวยแบบนี้ แล้วก็แต่ว่าอ่ะมาดูไซส์ข้าว ไซส์ข้าวจะเป็นประมาณนี้ ข้าวอันนี้จะใช้ข้าวขาว โรยมาด้วยอะไรอะกระเทียมเจียวเหรอ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะชิมรวมกันไปเลยนะครับได้กินเนื้อ
ลองชิม
เอ สี่ แบบนี้ด้วย
ใช่กระเทียมเจียว
เทียมเจียวเหรอ
เทียมเจียว
โอ้แปลกดี เซตหนึ่งหกเก้าเก้าเขาเรียกว่าแพลตินัมนะฮะ ไม่ใช่พรีเมียม แก้ข่าวจากที่ตัวเองพูดไป อืม บางนุ่ม แต่ไม่ได้ถึงกับมันเยิ้มนะฮะ มันยังมีความ lean อยู่ อันนี้รสชาติกับกับจะเป็นหวานนำ แล้วก็มีความหอมขึ้นมา ซอสเนี่ยรสชาติคล้ายซอสฟัวกราคล้ายๆกัน ความหอมขึ้นมาชัดเจนมาก นี่อันนี้นาเบะวากิว เอ สี่ ใช่ป่ะ ชื่อนี้ป่ะ ก็คือเราสั่งแค่ในพรีเมียมไปอะไม่ใช่พรีเมียมแพลตินัมโว้เป็นไรสมอง คือที่หนึ่งเนี่ย portion เขาจะไม่ใหญ่มาก เพื่อทำให้เราได้สามารถกินได้หลากหลายนะครับ อ่ะ เราจะชิมแบบเนื้อข้างล่างก่อน หอมนะฮะ กลิ่นผักต้มนู่นนี่นั่นเนี่ยขึ้นมาแบบเจนมากนะครับ เออจริงๆไม่มีพวกไข่ดิบไม่มีอะไรไม่เอา อยากชิมแบบนี้ เป็นเนื้อ เอ สี่ ที่ไม่ได้ถึงกับนุ่มละลายในปากนะครับ แต่ว่ามันจะมีแอบแอบมีความลีนซ่อนเร้นและให้เคี้ยวได้นิดนึง แต่ความมันก็นุ่มกลิ่นหอมของผักต้มของซุปเนี่ยเข้าไปนะครับ แล้วก็รสชาติเนี่ยของเขาจะมีความหวานอ่อนๆอยู่แล้วด้วยในตัวนะครับ แล้วก็มีเครื่องอย่างอื่นพวกนี้ด้วย ปลาสวรรค์อย่างอะไรพวกนี้เห็ดนะครับ อันนี้อะไรนะ ปลาสวรรค์ป่ะ มีความหวานอ่อนๆนะครับหอมแล้วก็ด้านนอกเนี่ยมีความเด้งละมุนมากข้างในนุ่มๆครีมๆหอมนะหอมมากเลยอันนี้จะเป็นลักษณะคล้ายๆคล้ายๆเกี๊ยว โอ้ยเกี๊ยวเหมือนคล้ายๆเกี๊ยวปลาป่ะหอมหอมมากเลยนะหอมมากเลย น้ำอัดลมเนี่ยมาเป็นแบบนี้นะฮะคือไม่ต้องกลัวไม่ซ่าเลยอะแก๊สแก๊สไม่มีทางออกเลยอะคือขวดแน่นมากอะน่าจะผ่านการเขย่ามา <laughs> ไม่ใช่แบบอาจจะขนส่งเฮ้ยไม่ฟู่ไม่ฟู่ไม่ฟู่อ่ะ safe safe นะเหมือนกู้ระเบิด <laughs> อันนี้จะเป็นที่มากับนาเบะนะฮะก็คือไข่ดิบกับน้ำจิ้มนะครับเดี๋ยวลองจิ้มกับอะไรดีอะจิ้มกับไข่ดิบแล้วกันตีไข่ก่อนเดี๋ยวขอชิมน้ำจิ้มเพราะว่าเมื่อกี้เรากินโควต้าเนื้อของเราไปแล้วนะฮะเดี๋ยวน้องเมย์หาว่าแย่ง สุกี้กลิ่นนะเปรี้ยวนำแต่รสชาติหวานนำขึ้นมาหอมหอมเหมือนเหมือนเอาน้ำจิ้มสุกี้มาผสมกับน้ำจิ้มงานาเบะว้าว เพิ่มความนุ่มละมุนขึ้นมานะครับความนวลเนียนของไข่มันเคลือบเนื้อไปแต่ความหวานจะถูก drop ลงนิดนึงอันนี้คือสลัดปลาดิบรวมก็จะมี tuna มีฮามาจิแล้วก็มีแซลมอนเขาใส่อิคุระมาด้วย ถ้าเรามาเองคนเดียวทุกคนจะไม่ได้เห็นเมนูสลัดอันนี้คือเมนูที่น้องเมย์สั่งแล้วเราเป็นคนกินคืออย่าคิดว่าน้องเมย์มาด้วยแล้วจะมาช่วยกันกินไม่น้องเมย์มีหน้าที่ช่วยสั่งไอ้นี่มีหน้าที่ช่วยกิน น้ำสลัดรสชาติเป็นคล้ายๆน้ำสลัดญี่ปุ่นแต่มีความเปรี้ยวนำหวานตามรสชาติโดยรวมดีนะครับแล้วก็มีคุระด้วยนะครับปะปลายชิมฮามาจิ ด้วย เน้นเปรี้ยวถ้าใครเลี่ยนๆเนี่ยตัดเลี่ยนได้ค่อนข้างดีอันนี้เป็นพรีเมียมซาชิมิเซตนะครับซอโซ่ชอช้างเยอะมากนะฮะอันนี้เป็นเมนูที่เราสั่งไปในล็อตแรกนะครับก็จะเป็นรวมซาชิมิต่างๆนะครับอันนี้อาจจะมาเสิร์ฟค่อนข้างช้าหน่อยนะไม่หน่อยครับช้าเยอะเลยแต่ว่าอาหารก็คือมาเรื่อยๆนะครับคละกันมาไม่ไม่ขาดตอนวาซาบิมาตรงนี้มาเริ่มจาก tuna ก่อนเลยจริงๆปกติมันจะเป็นเมนูที่ทำให้เราได้ชิมวัตถุดิบแต่เราได้ชิมจากอย่างอื่นไปแล้วนะครับ เนื้อเย็นๆเย็นๆแล้วก็สากนิดนึงไม่ได้เป็นเสี้ยนคล้ายๆเอ่อเหมือนกับที่อยู่บนซูชิเลยนะครับแล้วก็อันนี้เป็นโฮตาเตะนะครับแล้วก็มีเลมอนฝานหั่นขั้นมา หอมหวานนุ่มเด้งสปริงไม่ได้ไม่ได้สปริงมากแต่ว่ามันมีกลิ่นหอมของเลมอนที่ถูกคั่นมาด้วยนะครับอันนี้ดีกุ้งโบตันเอบินะครับสีเป็นแบบนี้ top อิคุระมาด้วยนิดหน่อยแล้วอิคุระก็ร่วงลงไปนะครับตอนที่หยิบขึ้นมากิน เป็นโบตันเอบิที่ค่อนข้างค่อนข้างออกไปทางหวานเลยนะฮะมีความหอมขึ้นมาชัดเจนมากอิคุระที่นี่จะเป็นอิคุระที่รสชาติกลมกล่อมไม่ได้เน้นเค็มอย่างเดียวหอยปีกนกนะครับสั่งแยกได้นะครับหอยปีกนกสามารถเป็นซาชิมิที่สั่งแยกได้เลยทีเดียว ไม่ได้กรุบมากแต่มีความเด้งคล้ายๆปลาหมึกหอยปีกนกเนี่ยเขาจะมีความหวานในตัวค่อนข้างเยอะด้วยอันนี้อันนี้ค่อนข้างหวานต่อไปเป็นแซลมอนละกันแซลมอนนี่ลายสวยงามแบบนี้นะครับเราเอาวาซาบิป้ายเข้าไปโชยุไม่จิ้มแล้วนะฮะลายสวยเลยอ่ะชิ้นใหญ่คือจริงๆนะซาชิมิเซตแบบนี้ถ้าไปสั่งในร้าน à la carte ก็พันกว่านะครับ นุ่มละมุนมากหอมมันฮามาจินี่ฮามาจิสีจะแบบเป็นไข่มุกขึ้นมาจนถึงแดงละเรื่อแบบนี้นะฮะไปวาซาบินิดนึง จิ้มโชยุด้วยหน่อยนึง วันนี้เป็นการแตะโชยุครั้งแรกในวันนี้ของเรา เนื้อเขาหนาแล้วก็แน่นนะครับแต่ยังมีความมันค่อนข้างเยอะอยู่ข้างในในนาเบะเนี่ยมีเส้นด้วยนะครับจะเป็นเส้นบุกที่มีความเส้นเล็กๆนะฮะแล้วก็มีความกรึบๆนิดนึงนะฮะเด้งๆกรึบๆเนี่ยลักษณะจะเป็นแบบนี้เขาจะอยู่ล่างสุดเลยนะฮะเคี้ยวสนุกเคี้ยวเพลินเหมือนพวกโฆษณาลูกอมไงไม่รู้สิเวลาสั่งอาหารจะต้องวางแผนให้ดีนิดนึงนะครับแต่ว่าแต่ละวันไม่รู้ว่าเหมือนกันไหมนะฮะวันนี้เนี่ยเมนูซาชิมิของเราจะค่อนข้างออกช้านิดนึงแต่บางเมนูก็จะออกเร็วแล้วก็มีการสับเปลี่ยนหมุนเวียนไปเรื่อยๆแต่ว่าทุกอย่างก็จะมาเรื่อยๆไม่ขาดตอนแต่ว่าไม่ได้ถึงมากับตุ้มเต็มโต๊ะอะไรแบบนั้นนะฮะและนี่สเต็กฟัวกรามาเสิร์ฟแล้วนะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยไม่หน่อยอะนานเยอะเลยนะครับกว่าจะมาแต่ว่ามาแบบมาแบบสเต็กจริงๆเลยคือมาเสิร์ฟในกลิ่นหอมของของซอสขึ้นมาแบบชัดเจนมากๆมันเป็นหอมเปรี้ยวนะครับนิดนึงเออกินกับตะเกียบแต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าปกติร้านเนี่ยจะเป็นชาบูเป็นหลักแล้วก็จะไม่มีเมนูแบบนี้ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการ defrost วัตถุดิบเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนี่นะครับก็จะไซส์ไม่ใหญ่มากนะครับก็จะมาเป็นสองชิ้นแบบนี้มากับซอสที่ เป็นแบบนี้ โอ้ยโฟกาหอมหอมชัดมากซอสรสชาติไม่ไม่รุนแรง อันเนี้ยเค็มๆคือกลิ่นเปรี้ยวก็จริงกลิ่นเปรี้ยวมาจากอะไรอันนี้หรออันนี้อะไรอ่ะเดี๋ยวลองชิมด้วยกันเพราะว่าไอเนี้ยเค็มๆถ้ามันมีความเปรี้ยวมันน่าจะตัดได้ ไอเนี้ยเปรี้ยวเปรี้ยวมันกินคู่กันไปเลยครับบอกเลยว่ากินคู่กันดีได้ความหอมของโฟกาก็ความเปรี้ยวขึ้นมาตัดเลี่ยน อืมเปรี้ยวนำหวานขึ้นมาฉ่ำนะครับโดยรวมหอมความหอมของโฟกราดีนะครับแล้วก็แต่ซอสเขาจะไม่ได้มีซอสที่มาตัดเลี่ยนแต่จะใช้ผลไม้นี้คือทั้งดุ้นเลยในการตัดเลี่ยนซึ่งทำได้ดีอิ่มแล้วสำหรับของคาวส่วนเมนูของหวานนะครับจะมีไอศกรีมอยู่สี่รสก็คือไมโล brown sugar แอปเปิลแล้วก็ยูสุส่วนพานาคอตต้าจะมีช็อกโก้สตรอเบอรี่แล้วก็เป็นขนมเจลลี่วันนี้เราลองสั่งมาเป็นพานาคอตต้าสตรอเบอรี่นะครับก็มาเป็นแบบนี้นะฮะเนื้อค่อนข้างแน่นนะครับปึ๊บด้านบนมีผลไม้ด้วยนิดนึง อืมเน้นหวานเลยอะแต่มันมีความเปรี้ยวแอบจี๊ดมาที่ตรงนี้ด้วยนิดนึงนะความเปรี้ยวมาจากแยมสตรอเบอรี่ พานาคอตต้าเนื้อหนักเด้งนิดนึงส่วนไอศครีมนะครับเขาบอกว่าช้อนจะอยู่ตรงฝาอ่าอยู่นี้นั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะชุบอันนี้จะเป็น brown sugar และอันนี้จะเป็นยูสุส่วนตัวเราเนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่าเราไม่ค่อยสั่งไอติมที่ถ้ามาคนเดียวนะพวกไอศครีมที่มันเป็นเชอร์เบตอะไอศครีมรสเปรี้ยวๆแล้วก็เนื้อคล้ายๆเกล็ดเกล็ดหิมะหน่อยๆอะเราจะไม่ค่อยสั่งเท่าไหร่แบบนี้อันนี้น้องเมย์สั่งมาแต่ก็ตอดนะฮะนิดนึงสภาพคนอิ่มเนี่ยตอนนี้นั่งเล่นเกมละหอมยูสุขึ้นมานะครับมีความเปรี้ยวอมหวานเปรี้ยวกับหวานขึ้นมาใกล้เคียงกันอ้าวเธอกินนี่ brown sugar เนื้อไอติมค่อนข้างแข็งแน่น อืมหอม brown sugar ขึ้นมาชัดมาก feeling ประมาณกินชานมไข่มุกหอมมาก brown sugar หอมมากสำหรับร้านนี้ก็เท่านี้นะครับสำหรับใครที่ดูพิจารณาเมนูแล้วเนี่ยอย่างที่ได้เห็นพร้อมๆกันเลยคุณภาพวัตถุดิบดีในเรื่องของความสดดีในเรื่องของการจัดการวัตถุดิบแต่ละอย่างการเอามาปรุง combination ต่างๆความคุ้มค่าของวัตถุดิบทำได้ดีนะครับแล้วก็รับแขกตั้งแต่รับลูกค้าตั้งแต่หนึ่งคนขึ้นไปเลยนะครับสามารถจองได้ผ่าน Hungry Hub เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนะฮะที่สาขาอารีเท่านั้นนะครับอารีตรงสะพานควายนะฮะเดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ด้วยขับรถตามมาได้เลยนะฮะโอเคแล้วสุดท้ายนะครับถ้าสมมติว่าใครดูช่องเรานะครับแล้วอยากให้เราเนี่ยใช้ประสบการณ์ในการที่เราทำให้เขาเนี่ยหุ่นดีรูปร่างดีผอมเพรียวมาแล้วเนี่ยเออเรามีประสบการณ์ตรงนี้มากกว่าประมาณ หกถึงเจ็ด ปีนะครับก็ทักไลน์เข้ามานะครับให้น้องเมย์ออกแบบโปรแกรมดูแลเฉพาะบุคคลได้ที่ไลน์ Melomomay M E L O M O M A Y นะครับเข้ามาลองพูดคุยได้นะครับตรงนี้ก็จัดโปรแกรมให้ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดก็ส่วนผลลัพธ์ไปลองดูในคลิป คิว แอนด์ เอ นะครับที่เราเคยทำเอาไว้นะครับตรงนั้นเนี่ยเราแชร์ไว้แล้วนะครับยี่สิบ fact about me ใช่ป่ะยี่สิบป่ะ <laughs> น่าจะยี่สิบเนาะนะครับยี่สิบข้อความจริงเกี่ยวกับลายแทงก็ไปดูผลลัพธ์ตรงนั้นที่เราเคยลดน้ำหนักมาได้นะครับเราก็ทักมาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม channel ลายแทงเอาไว้แล้วเจอกันทุกๆวันอังคารแล้วก็วันศุกร์ตอน ห้าโมงครึ่งนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย <laughs> อิ่ม และง่วงด้วยตอนนี้นี่คือวิธีขอไอติม <laughs> น่ากลัว ไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ